สบายดีท่านผู้ชมที่ับชมบางคลิปของเฮาเนาะอันนี้คือถ่ายบรรยากาศตามธรรมชาติเพราะว่าประชาวนลาในส่วนหลายนี้นดำรงชีวิตอยู่ติดกับธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยแหละอันนี้คือบ่อนหากินบ่อนหาอยู่ของตามธรรมชาติของประสชาวนเลาวเพราะว่าอาศัยแม่น้ำลำธารเพื่อเป็นบ่อนธรรมาหากิน,นดำรงชีวิตติดกับธรรมชาติปัะชาวรลาวส่วนหลาย อันนี้คือ se, แม่นญำลัมเซเนาะอยู่ตามธรรมชาติเป็นบ่อนพักผ่อนยามวันเสาร์วันอาทิตย์ของพ่อแม่ประชาชนที่เป็นมือพ,พักผ่อนนะวันเสาร์วันอาทิตทย์ก็เลยมาอยู่ตามธรรมชาติเป็นหลกาาักการสัญจรไปมาเมื่อยามวันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะมาพ,พักผ่อนเนาะหลายคนมาพ,พัากผ่อนจะขี่เพือขี่ยังเลาะตามแ e ม่นญำลัมเซอันนี้คือการพักผ่อนหย,ย่อนใจตามธรรมชาติของประชาชน อันนี้คือวิถีชีวิตของคนลาวเนาะส่วนหลายจะเฮ็ดไยเฮ็ดหน้าเป็นรักเพราะว่ายังดำรงชีวิตอยู่แบบว่าปฐมประฐานแบบยังสืบต่อกันมาแบบบรรพบุรุษเท็จไรก็ยังเฮ็ดนันอยู่เนาะอันนี้คือธรรมศาสตร์ของประชาชนลาวที่มักที่อาศัยอยู่ตามธรรมศาสตร์แบบนี้แหละอากาศมันดีเนาะทำมาหากินกับสะดวกสบายแบบว่า พออยู่พอกินแบบว่าบกตือหรือล่นตามสังคมบันไดอันนี้คือเหตุให้จิตใจสงบเนาะคนล่าเป็นคนที่อ่าจิตใจอ่อนอ้อมนอมถ่อมตนจิตใจว่าไงวะเอืออออมอารีหลายชีดำรงชีวิตแบบอยู่ตามธรรมชาติพอไดไปเห็นกะหนาอิสานเนาะนาสะออนเพราะว่าคนเล่านี่เป็นคนที่มีจิตใจมุนงาม ตอนฮับแขกมาเตยอื่นแต่ไกลเนาะสูขหูสุคนกับตอนฮับมืดอันนี้แหละคือวิถีชีวิตของคนเราอยู่ตามเขตชนบทต่างๆก็ขอขอบใจเด้อที่ติดตามคลิปของเรากระไรถ่ายให้เบ่งบรรยากาศ